สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ป้องไป <laughs> สุขุมสุขคนนะครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมนะครับ มื้อนี้เซลกามาส่งมอบรถขีบกับเซลอุ้มนะครับเป็นลูกค้าเซลอุ้ม ครับคุณพ่อสมบูรณ์ล่าใต้นะครับอีพ่อเราเป็นลูกค้าเก่าของคูโบต้านะครับ เพิ่นเอารถขีบพูนนะครับเดี๋ยวเซลกาจะพาไปเบิ่งนะครับ เราเอาM5000เราเทิร์นเอานะครับอยู่บ้านท่าสร้างตำบลหนองบัวอำเภอกันทรารมนะครับจังหวัดศรีสะเกษ นี่ละ เราเอา M5000 เราตีเทิร์นนะครับ เพิ่นเทิร์นให้จักบาทบุละ <laughs> 280,000บ่นะครับ280,000หรือ270,000นี่แหละเซลกาจำบ่ได้นะครับอุปกรณ์3ชิ้นเพิ่นเทิร์นเอาอุปกรณ์4ชิ้นได้บาทนี้นะครับ4ชิ้นมีหยังแหน่ นะครับรถใหม่4ชิ้นก็สิมีโตรถนะครับใบมีดดันดินนะครับผานพ่วน กับตัวไทยลึกยังแกนโลกนั่นแหละนะครับแล้วก็โรตารี่แล้วก็ชุดคีบนะครับ คันนี้เป็นคันที่พอเราตีเทิร์นนะครับ นี่สภาพ ก็ถือว่ายังมาตรฐานอยู่นะครับ นี่ ใบมีดตก <laughs> ว่าได้มันสิทับข้อ บ่อยู่ หักล้อไปทางนี้ได้ ไอ้หักล้อทั้งผีเนี่ย บ่อีกครั้งนึงเอาอีกลอกเลขนะ สิลอกเลขเครื่องนะครับ ใบมีดมันบ่อยู่แล้ว <laughs> มันไหลลงซีลมันรั่วนะครับ นี่ เซลล์อุ้มเราจัดการเองสังกะสีสันไทยนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศ <laughs> เซลกาไทยไปรอบนึงแล้วล่ะนะครับขั้นนี้ มื้อนี้อีพอเราเอามาตีเทิร์นนะครับ อีพอเอามาตีเทิร์น เนี่ยมอดไว้บ้านนี้ มอดแล้วปิดสวิตช์น้ำ นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถขีบ เราอุปกรณ์4อย่างเอามาขีบอ้อยนะครับเราปลูกอ้อยอยู่ประมาณ100 ไร่ นี่แล้ว <laughs> ปลูกอ้อย100 ไร่งัวเราเป็นสาวนะครับ ปวดนี่รถขีบ คุณพ่อเรา70 กว่าปีแล้วเด้แต่ว่าเราแข็งแรงแห้งนะครับ โอ้ยมาตรฐานนี่ ใส่กับแทรกเตอร์ L5018 SP นะครับ นี่แหละไถลึกยังแกนโลกคือกันเด้ แต่ว่าคีบนี่สิคีบหอดไสหอดแกนโลกอยู่บ่ <laughs> โอ้ยโกปานหานเว้ย เพิ่นใส่งวดปีละประมาณ160,000นะครับเพอเพิ่นใส่โปรลูกค้าอ้อยนะครับเพิ่นมีบัตรเขาเอิ้นบัตรอิหยังบัตรโควต้าบัตรสมาชิกอ้อยนะครับ งวดไปใส่ปี69พุ่นเด้นี่เมษา69มาตรฐานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถ แทรกเตอร์คูโบต้านะครับแล้วก็เป็นสมาชิกของโรงงานน้ำตาลนะครับ สามารถสอบถามเซลกาได้รุ่น B ฟรีดาวน์เบิดเลยนะครับ ใส่งวดเมษาคือกัน โอ้สุดยอดสุดยอดนี่ น่าจะประมาณ 220,000 ครับแต่ตัวคีบ ของรุ่นนี้นะครับ พร้อมตัวอะแดปเตอร์มันนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งไกลๆในสเปคมันเขียนไว้คีบได้250กิโลนะครับต่อครั้ง มือหยุมมันนี่แหละ แต่ลูกค้าหลายคนก็ซื้อไปคีบไม้ นะครับเสริมเหล็กใส่อีกเอา <laughs> นะครับก็เห็นว่าคีบอ้อย <laughs> มาทานนี่ control 3อันเจ้ากาก็บ่เคยใส่ดอกนะครับ ปูนจักเป็นหยังเป็นหยัง มีสั้นรูปพร้อม นี่เห็นบ่ นะครับ งามปันยังยางโอตานี้ถ้ากลับรอนี่โก้กว่านี่เซลกาว่านะครับ นี่ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้นะครับรถแทรกเตอร์ 4028 ก็มีแล้วนะครับฟรีดาว คือกันนะครับ 4018 ก็เหลืออยู่จะขั้นบุล่ะใกล้สิเบิดแล้วนะครับ นี่ เป็นจังไดโก้ปัญหาเนาะ <laughs> พอแล้วอารมณ์ดีอย่างไรครับ L40 L32 รุ่น B นะครับฟรีดาวหมดนะครับสำหรับลูกค้าไว้คือคุณพ่อเพิ่นก็ไปใส่งวดเมษาปี69นะครับ อีกปีกว่าจนเสี่ยวอุ้มว่าครับเอาประมาณนี้นะครับ จังพอกันไหมวันจันทร์นะครับวันจันทร์ของพี่เพิ่นอยู่ทางขุนหารนะครับ รถ L50 ใบมีดกับเครื่องอัดฟางนะครับแล้วก็วันอังคาร ของไอ้ชายเพิ่นทางศรีนรงค์สุรินทร์นะครับรถตู้แอร์ ครับคิวกะประมาณนี้ก่อนนะครับไอ้ชายอยู่เดชอุดมเพิ่นเอาวันที่29ธันวาคม เพิ่นว่าไอ้บ่ฟ้าวว่าซั่นใส่ปีใหม่เลยมาทานคือเก่านะครับ ของแถม2รถพ่วง <laughs> ครับพอกันไหมคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ